Kos Greece วันที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะไป Tigaki กันค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแต่ว่าอ่านแบบดัชก็คือ Tigaki <laughs> เพื่อนบอกให้ไปนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าขี่จักรยานไป เจอ หาดจะสวยขนาดไหนนะคะ ชอบต่างหูไหมคะ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้นะคะ ถนนไป Tigaki นะคะ ไม่มี bike lane แล้วนะ ไม่มีเลนจักรยาน เหมือนขี่มอไซค์อยู่ในภูเก็ตเลย เดี๋ยวให้ดู เหมือนไหมเหมือนภูเก็ตเลย อันตรายมากเลยนะเนี่ย แต่เราจะให้ทุกคนได้ดู จะถึงทะเลแล้วนะคะ เห็นทะเลไหมเอ่ย ขี่มาลำบากลำบนมากเลย ขี่จักรยานวันนี้นะคะ ยาวกว่าเมื่อวาน นิดนึงมั้ง ประมาณ10 นาทีได้มั้ง เพราะว่าเมื่อวานเราหยุดบ่อยมากเลย วันนี้เราไม่ได้หยุดเลย แล้วขี่ผ่านเมืองอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยร้อนมาก อันนี้ตัวแฟนแดงมาหมดเลย <laughs> เราใกล้แล้ว เราใกล้ทะเล Tigaki แล้ว ถนนขรุขระมาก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  โอ้ ก็ว่าทำไมเพื่อนบอกคนมาที่นี่เยอะ มันสวยมากเลย Oh, we here, baby. You're right now. But it's such a beautiful view. ในที่สุดเราก็ถึง Tigaki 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 สักอย่าง มาดูกันว่าแต่ละอย่างมันจะถูกกว่าที่ หาดอื่นๆไหมนะคะ <laughs> นี่เป็นทรายหาดทราย Sandy Beach กำลังจะไปทำการเช่าเตียงที่อยู่ข้างหลังนี้ค่ะ ที่นี่มีหลายเตียงให้เช่ามากเลย แล้วก็จะมีคนให้เช่าอยู่ข้างหน้านี้ เป็นทางเดินของแต่ละโซนของเตียงโซนนั้นๆนะ ตอนนี้แฟนก็กำลังจะไปเช่าไม่รู้ว่ากี่ยูโร
Oh, the right side. You want to sit there?
How much is it? €8.
Eight.
Both? Oh, 4 for 1. Ah, that's why. It's the same price everywhere? Ah, <laughs> โอเคไปด้วยเขามี
Yeah.
Wi-Fi ให้เราใช้ด้วย แล้วก็ Wi-Fi แรงดีนะ ก็ว่าทำไมนักท่องเที่ยวชอบมาที่นี่ เดี๋ยวให้ดูจากที่หน้าหาด ไปลงน้ำมาแล้วนะคะ น้ำเค็มมาก หาดเนี้ยเหมือนหาดที่ไทยมากกว่าหาดที่ไปมาทั้งกี่หาดนะ 2-3 หาดที่ไปมา หาดนี้แบบตื้นๆ เดินไปเรื่อยๆ ไกลๆ ถึงจะค่อยลึก ไม่ได้แบบว่า3ก้าวแล้วก็ลึกเลย อันนี้น้ำก็ยังเย็นเหมือนเดิม แต่ไม่เย็นเท่าหาดแถว Kos ทาวน์ถือว่าโอเค ชอบ โอเค แต่ว่าลมแรงมาก หนาวเพราะลม คือผ้าเนี้ยปลิวตลอดเวลา ชิลเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงที่อยู่ในทะเล เดี๋ยวเราจะหาทางกลับ ที่ Kos Town แบบใช้อีกเส้นทางหนึ่งบน Google Map แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดู ตรงนี้สวยมาก นั่งเองได้ด้วยไม่ต้องเช่าที่นอน เสียดายตังค์อีกแล้วจ้ะ Beautiful view. เส้นทางค่อนข้าง private มากเลยนะคะ มีบ้านคนแล้วก็มีโรงแรมด้วย แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จ เต็มไปหมดเลย วันนี้เราเลือกมากินอาหารเอเชียนะคะ เพราะว่าอยากกิน มาก แต่เรากำลังงงกับการจัดวางช้อนส้อมมากเลยอะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่าทำไมถึงวางช้อนส้อมแบบนี้ ที่ประเทศจีนวางช้อนส้อมแบบนี้หรือเปล่า มาอยู่ใน area ที่เงียบๆนิดนึงนะคะ แต่วันนี้ขอปิดคลิปก่อนเหนื่อยมากเลย บ๊ายบาย